กลับบ้านสู่ซีเรียส ดาวลูกไก่เพลเดียน ทักทายเราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เราใกล้ชิดกับทุกคนที่ได้เปิดใจรับเราหลายคน อยากรู้ว่าประวัติของคุณอยู่ในระบบดาวของเราเป็นเช่นไร และประวัติของคุณอยู่กับเราเป็นอย่างไร และเราอยากให้คุณมั่นใจว่า คุณมีปัจจุบันอยู่กับเรา มีอนาคตอยู่กับเรา มีอดีตอยู่กับเรา และเช่นเดียวกันเป็นเรื่องจริงตามระบบดาวของเรา คุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน เมื่อคุณเยี่ยมชมระบบของเราบนเรือยานเป็นครั้งแรกในชีวิตนี้ มันจะเป็นเช่นนี้กับหลายคน เมื่อคุณไปที่ระบบดาวลูกไก่เพลเดียน ระบบซีเรียน ระบบแอนโดรเมดาน หรือแอนโดรเมดา และอื่นๆ เพราะคุณมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและย้อนกลับไปไกลกว่าจุดเริ่มต้นของชีวิตมนุษย์มาก ที่นั่นบนดาวเคราะห์โลก คุณกำลังเริ่มปะติดปะต่อประวัติศาสตร์กาแล็กซี่ของคุณเอง และประสบการณ์ทั้งหมดของคุณ ทั่วทั้งกาแล็กซี่ ด้วยการเชื่อมต่อกับสิ่งมีชีวิต และกลุ่มคนเช่นพวกเรา ในตอนนี้นี่เป็นส่วนสำคัญของสิ่งที่เรากำลังทำ เมื่อเราผ่านช่องทางเชื่อมต่อ เราขอเชิญชวนให้คุณรู้สึกถึงเสียงสะท้อนที่มีอยู่ในตัวคุณ กับคนเช่นเราจากส่วนอื่นๆของกาแล็กซี่ และเมื่อคุณส่งเสียงสะท้อน คุณก็รับรู้ว่ามีส่วนของคุณอยู่ในเรา ส่วนหนึ่งของเราอยู่ในตัวคุณ และคุณจะสังเกตเห็นว่าระบบดาวที่เรามาจากนั้น ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านของคุณ คุณยิ่งใหญ่และกว้างขวางมากกว่าที่คุณจินตนาการไว้มาก คุณมีประสบการณ์อีกมากมายเกี่ยวกับตัวคุณเอง คุณมีเรื่องมากมายที่คุณต้องจดจำเกี่ยวกับตัวเอง เราต้องการให้คุณทราบเรื่องนี้และกลุ่มอื่นๆ ทั้งหมดที่เข้ามาผ่านทาง Channel เชื่อมต่อจากทั่วโลกก็เช่นกัน เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้ของคุณ คือการตื่นรู้ถึงความจริงว่าคุณเป็นใครในฐานะสิ่งมีชีวิตในกาแล็กซี่ สิ่งมีชีวิตที่เป็นสากล และในฐานะแหล่งพลังงานเราช่วยชี้แจงแง่มุมหนึ่งว่าคุณเป็นใคร เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกสิ่งนั้นและติดตามหัวข้อนั้น คุณสามารถกลับบ้านได้แล้วตอนนี้ โดยเข้าถึงพื้นที่หัวใจของคุณ และรู้สึกถึงการมีอยู่ของอาร์ทูรัสหรือชาวอาร์ทูเรียน การปรากฏตัวของกลุ่มดาวลูกไก่เพลเดียน และการปรากฏตัวของชาวซีเรียส ทั้งหมดนี้อยู่ในตัวคุณ มีการเปิดใช้งานมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวัน และจะมีกลุ่มต่างๆ เข้ามาผ่านมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆ ตลอดเวลา เนื่องจากมีปริศนามากมายที่เป็นคุณ และเรากำลังช่วยให้คุณรับรู้สิ่งนั้น แต่เราไม่ได้อยู่คนเดียว ดังนั้นเราจึงขอเชิญคุณมาสำรวจสิ่งที่ผู้อื่นนำเสนอ เราไม่สนใจผู้ชม หรือผู้คนที่เป็นเชลย เรารู้ว่าเมื่อคุณได้สัมผัสกับสิ่งมีชีวิตอื่น จากระบบดาวอื่นผ่านช่องทางอื่น คุณจะได้สัมผัสกับตัวตนทั้งหมดของคุณมากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการสำหรับคุณ เราต้องการให้คุณรู้สึกถึงความสมบูรณ์ของคุณตอนนี้ แทนที่คุณจะนั่งเฉยๆ รอเรือยานลงจอด และวันนั้นจะมาถึง แต่คุณอยู่ที่นั่นแล้ว และคุณตั้งใจที่จะอยู่กับปัจจุบันขณะ และในช่วงเวลานี้ คุณสามารถเข้าถึงกาแล็กซี่ ตัวตนของคุณได้มากขึ้น เมื่อคุณให้ตัวเองเข้าถึงมัน และเราก็แค่ดีใจที่ได้เป็นเช่นนั้น เราสามารถช่วยในกระบวนการวิวัฒนาการนี้ได้ เรารักคุณเสมอ เราคือสภาอาร์คทูเรียน และเราสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณด้วยรัก แปลโดยบูสเดย์